MyHeroPlus Channel.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ MyHeroPlus Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ โดยใช้ คิว อาร์ Code นะครับแบบสแกนนั่นเองครับผม ใครที่ใช้ ไลน์ อยู่นะครับ อยากรู้วิธีเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ โดยใช้ คิว อาร์ Code นะครับ ลองทำตามคลิปนี้ดูได้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคย แต่ใช้การเพิ่มเพื่อนโดยการค้นหาจากรายชื่อ หรือว่าค้นหาจากเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆนี่นะครับ มีการยื่นมือถือมานะครับ เพื่อนของคุณนะครับ พร้อมรหัสรูปภาพ คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆนะครับ อย่าไปงงนะครับผม ก็คือเราเนี่ยสามารถเพิ่มเพื่อนจากรูปภาพ คิว อาร์ Code นี้ได้ครับ แต่ว่ามันเพิ่มยังไงนั้นครับ เดี๋ยวเราลองมาทำตามขั้นตอนต่อไปนี้กันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆกดเข้ามาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่สัญลักษณ์เพิ่มเพื่อนนะครับ ที่มันจะมีรูปเครื่องหมายบวกนะครับ มุมขวาด้านบนครับผม ก็คลิกเข้าไปเลยครับ พอคลิกเข้ามาแล้วครับเพื่อนๆ สังเกตนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์รูป คิว อาร์ Code ครับ เราก็เลือกไปที่ คิว อาร์ Code ครับผม นี่ครับผม จากนั้นนะครับ เขาก็จะมีช่องตามภาพตัวอย่างเลยนะครับ ในคลิปนะครับ มาให้เอาหน้าจอของเรานี่นะครับ ไปสแกน คิว อาร์ Code ในมือถือของเพื่อนเรานะครับ ที่เขายื่นให้เรามา เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนของเราเนี่ยไม่ได้อยู่กับเรา แต่ว่าเขาส่งรูป คิว อาร์ Code ของเขามาให้เรานี่นะครับ ให้เราเลือกแบบที่สองครับ โดยการคลิกรูปภาพนะครับ มันจะอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ ตามภาพ เพื่อนๆก็เลือกไปในอัลบั้มรูปเลยครับ สมมุติเราเซฟ คิว อาร์ Code มานะครับผม เราก็เลือกเลยเข้าไปมุมขวาบน เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเลือกที่ คิว อาร์ Code ของเพื่อนนะครับ ระบบเขาก็จะสแกนให้เรานะครับ อันนี้ตัวอย่างคือ คิว อาร์ Code ของผมเองนะครับ มันก็จะขึ้นว่าเพิ่มเพื่อนตัวเองไม่ได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็น คิว อาร์ Code ของรายชื่อเพื่อนนะครับ มันก็จะทำการตรวจสอบเสร็จ แล้วก็จะเพิ่มรายชื่อเพื่อนของเราลงไปในลิสต์รายชื่อเพื่อนทันที เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลากันไปแล้วครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ